สงครามโลกว่าวอดวาย แต่สงครามใจวายวอดนะคะ ทำลายล้างทุกสิ่งอย่างได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ พิพิธภัณฑ์รถถังประเทศฝรั่งเศสนะคะ ฟังเสียงในฟิล์มเยอะๆนะคะวันนี้
Massive Probleme. Erstmal war das Ding viel zu hoch. Ja,
Eine viel zu hoch, die Füße ist nicht so
ja, alles. Und dann,
festig.
ja,
Ja.
ja,
Ja.
sind vermietet.
Ha?
Sind vermietet.
Ah, geschmillt. Pen.
Die Bolzen.
Ach so.
Das ist nicht gut. Der Wagen war zu gering,
Aha.
war zu schwer, zu groß. Die haben dann die, was sie noch retten konnten, nach Russland geschickt. Weil die wurden sicher
ใหญ่มากค่ะ สูงจนถึงจะสุดหอนเลยค่ะ สุดอ้อนแดน der Renault E U U E ก็เป็นของฝรั่งเศสนะคะ บรรจุลูกปืนไม่ได้ เป็นรถถังแค่ Wofür brauchen Sie denn? Der kann nicht schießen.
Schlepper. Schlepper.
อ่า เป็น เป็นรถถังพ่วง
Die Munition transportieren an die Front.
เป็น เป็นรถถังพ่วงนะคะ คันนี้ เขาไม่ได้
Versorgungsfahrzeug.
อ๋อ อันนี้ถ้าสมมติว่าเราถ่ายรูปนะ มันจะเข้าได้ไหม เราก็จะสามารถ สามร้อยหกสิบ องศาได้นะคะ แล้วก็ อ่า จะพ่วงนะคะ เป็นรถถังพ่วง พ่วงลำเลียงอาหาร ลำเลียงน้ำมัน เห็นไหมคะ ท่อน้ำมันนะคะ ซึ่งสามารถลำเลียง แล้วก็การพ่วงในสมัยก่อนไม่ได้มีอะไรหรูหราหวือหวามากมายนะคะ มีแค่ห่วงตรงนี้ค่ะ มีแค่ห่วงแล้วก็มีตะขอเกี่ยวนะคะ แล้วก็งับ <laughs> แล้วก็พ่วงค่ะ แล้วก็ไปนะคะ สามารถลำเลียงข้าวปลาอาหาร ข้าว เอ่อ
Zum Beispiel
แล้วก็
Benzin transportieren. Tankstelle.
ไฟ hab gesehen. Hab auch schon erzählt. เนี่ยนะคะ คือความเป็นรถพ่วงของเขาเนาะ ประมาณนี้นะคะ ท้องก็ร้องอีกแล้วแหละ
ออกจากโซนฝรั่งเศสก็มาโซนนานาชาติกันเลยนะคะ ซึ่งก็จะมีรถถังหลายรุ่นหลายประเภทหลายยี่ห้อแล้วก็จากหลายประเทศด้วยค่ะ
So ein T vierunddreißig. Der war denen weit überlegen.
อืม Ja.
Mhm. Und das war auch der Grund, weswegen dann größere und stärkere Panzer entwickelt wurden.
Also die meisten hier sind aus Russland.
Nach dem Zweiten Weltkrieg.
หลังจากสงครามโลกครั้งที่สอง
Das ist der einzigste aus dem Zweiten Weltkrieg, wobei der, ja, der ist von neunzehnhundertdreiundvierzig.
neunzehnhundertdreiundvierzig
Ja.
die Nachweltkrieg überlebt.
Der hat den Krieg überlebt, ja.
Ja. Und das sind die,
Ja.
was ist da denn B R
B T R ist ein russischer Schwimmpanzer.
Transporter? อ่า
Ja?
สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ
Spähpanzer.
ก็สะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ คันใหญ่มาก ซึ่งใหญ่มากเหมือนเป็นเรือได้นะคะ ก็เป็นเขาเรียกว่า Schwimmpanzer นะคะ ล้อก็น่าจะลมเยอะๆหน่อย แล้วก็ตัวถังจะเบานะคะ Das ist auch ne
Ja, dann ist die,
คันนี้ก็สามารถสะเทินน้ำสะเทินบกได้ด้วย Auch Schwimmpanzer.
ähm, das ist ein Flugabwehrpanzer.
Flugabwehrpanzer. Es sieht so wie Boot aus.
Ja, sieht aus wie ein Bus, aber kommt aus der Tschechoslowakei. Äh, Jugos-, aus Jugoslawien.
อ่ะ Ach so อ่าคันนี้ไม่ใช่ของรุสลันนะคะ
Jugoslawien.
ไม่ใช่ของรัสเซียนะ เป็นของของยูโกสลาวาเกียนะคะ เป็นยูโกสลาวาเกียลูกสแบบอ่าเอาไว้ยิง เอาไว้ยิงเครื่องบินนะคะ หน่วยรบทางอากาศเนาะ
Flakpanzer Bosnien neunzehnhundertsechsundneunzig.
อันนี้เป็น
Der hat da noch gekämpft. Da gab's Krieg.
Wie viel?
Hm? sechsundneunzig gab's Krieg da unten.
neunzehnhundertsechsundneunzig.
Hier um die Ecke.
อันนี้เขายังใช้งานอยู่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว นี่ค่ะหลงเหลืออยู่ แล้วคันนี้เอ่อมาจากรุสรัสเซียเอ่อบัวอีเลียลงวี คันนี้ คันนี้นะคะ ที่มีเสาอากาศเนี่ยนะ เขามีเสาอากาศนี่เป็นไม่ได้บรรจุลูกปืนนะ น่าจะเป็นสื่อสารไหม Das ist Reporter oder so.
Nein, das ist ein Störpanzer. Der tut Funksignale stören.
อ่าตัวนี้เป็นอ่า
เป็นหน่วยดูดสัญญาณ และก็ทำลายล้างสัญญาณสื่อสารนะคะ เพื่อให้คู่ต่อสู้ เอ่อ ไม่ได้รับสัญญาณ ไม่ได้ ไม่ได้รับการส่งสัญญาณเนาะ เมื่อการสื่อสารล้มเหลว การโจมตีก็ไม่ได้ผลเช่นกันค่ะ ถือว่ากลยุทธ์ทาง เอ่อ สงครามก็ประมาณนี้เนาะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถานะคะ
แล้วก็นี่ค่ะ ชมด้วย
Das sind die Raketenwerfer, die du gerade im Fernsehen siehst. In der Ukraine werden die eingesetzt.
อันนี้คือท่อลำกล้องนะคะ อันนี้คือลำกล้องนะคะ แล้วก็เอ่อที่ทุกวันนี้เขาใช้อยู่ทุกวันนี้นะคะ ที่เขาอยู่ที่ยูเครน สงครามยูเครนตอนนี้เขาก็ยังใช้ตัวนี้นะคะ อืม คิดดูว่ากี่ท่อนี่สี่ท่อสี่ สี่แปดสามสิบสองลูกครั้งเดียวยิงครั้งเดียวนะคะ ทะลุทะลวงมาก มาจากเช็กเช็กเชโกสโลวาเกียคันนี้นะคะ คือสามารถยิงได้ถึงสามสิบสอง
สำหรับคลิปนี้ก็คงพอแค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าจะพาเข้าชมการซื้อขายนะคะ ตลาดซื้อขายรถถังกันนะคะ ว่าราคาจะประมาณไหนเนาะ ถ้าชอบก็กดไลค์ ถ้าใช่ก็กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ